สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LADiiPAY นะคะ วันนี้เรามีภารกิจหนึ่งอย่างนั่นก็คือฉีดวัคซีนไฟเซอร์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงคนจะเยอะไหมแล้วก็คุณหมอเขาจะฉีดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปโรงเรียนกัน
แล้วก็เข้ามารับบัตรคิวนะคะ ได้คิวที่ 341 แล้วก็มายื่นเอกสารที่เตรียมมาจากบ้านนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เจอเพื่อนแล้วนะคะทุกคนเราก็เจอเพื่อนแล้ว
อีเหี้ยมึง กูอุตส่าห์บอกว่าให้มึงซื้อน้ำจากเซเว่นมาไม่มึงไม่รับโทรศัพท์
อ๋อเด้อกูอยู่ในห้องน้ำ
อีควาย
เจอเพื่อนแล้วนะคะ
อีควาย
เราไม่ได้เจอเพื่อนนานมากเลยค่ะ
อุ้ยทำไมมันมืดจังอะ
กูปีใส่หน้าจอนี่
สวัสดีค่ะทุกคน
หมออันนี้คือหมอนะคะ
ทำไมจะเปลี่ยนไปไหน ก็กูเรียนกฎหมายแล้วไงอีเหี้ย
โอ้ว่ะเขาจะเป็นทนายเอ้ยอัยการใช่ไหม มึงรู้ไหมกูอะเดินมาใช่ปะแล้วกูก็หาไอ้เฟิร์นมันอยู่ไหนวะก็หาไอ้เฟิร์นไม่เจอ พอทีนี้อ๋อเดินมาอีเฟิร์นหัวทองเนี่ย
น้องมันหัวแดง
กู เออน้องมันอยู่ไหนอยากเห็นน้อง
มึงไปเดินที่โรงเรียนกันไหมไป
กูก็งง พลอยไอ้เฟิร์นอย่าหาเรื่อง
กูกินข้าวกับอะไร
ครูกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร
กินแล้วเขาบอกว่ากินแล้วแต่
เขาจำเราได้เหรอวะ กูว่าเขาจำไม่ได้หรอก เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคือใคร
ที่แบบว่าไม่รู้จักเพราะว่าเราเรียนกันแค่ออนไลน์ไม่เคยเจอตัวจริงนะทุกคนอาจารย์ก็อาจจะงงนิดนึงว่าพวกนี้คือใคร
เดินมาอีกฝั่งของโรงเรียนไหนแนะนำหน่อย
เราต้องมา ไม่เดี๋ยวเราต้องมาแก้บนด้วยการทาสีสแตม
เออว่ะกูชนะมาปีหนึ่งแล้วกูยังไม่ได้แก้บนเลย
แล้วมึงจะมีเวลามาไอ้นั่นกันหรอ
จริง ไม่เราก็ใส่ชุดนักศึกษามา หาดี
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไร
จริงค่ะ เราอยู่สีอะไรพี่พลอย โชว์สิ ดูค่ะโอ้ยสีเขียวคือ number one นะ
ไม่ไปไม่ได้มึงไปดูญาติมันกันไหม
สาวผมแดงนะคะ อันนี้สาวผมอะไรคะ ผมทอง
ไม่อันนี้แบบมีตั้งแต่กำเนิดแล้ว
เป็นลูกครึ่งหนึ่งอะเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งค่ะ แบบพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
เอาจริงป้ารู้สึกว่าทำสีผมแล้วรู้สึกแบบรู้สึกสวยขึ้นอะแล้วรู้สึกว่า
มึงสวยกูเห็นมีแต่คนสวย
มันอยากมาโรงเรียนอะ
แม่กูเมื่อเช้าแม่กูพูดว่าแม่กูบอกว่าโรงเรียนเขาน่าจะให้เป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะตอนแรกแบบเขาแม่กูห้าม
จริง
เร็วๆแม่เฟิร์น
มันทำสีผมอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยมืดมองไม่เห็น
ด้วยนะด้วยนะ
หนูหน่อย ครูอวยพรหนูหน่อยให้หนูสอบติด
ขอให้โชคดีสอบติด แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมครูด้วย สำคัญเนี่ย
กี่โมงแล้วเพื่อน
ตอนนี้ 25
เราฉีดบ่ายโมงนะทุกคนแล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆเพราะว่า
กูโทรถามซาเดียดีกว่า
คุณหมอให้ขึ้นไปตอนบ่ายโมงนะคะถ้าเกิดบ่ายโมงก็ขึ้นไปแล้วก็ฉีดได้เลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงบ่ายโมง รอกันไปก่อนนะคะ เหนื่อยมากอ่ะกำลังจะโดนเข็มจิ้มแล้วจริงๆ
แอปพลิเคชันหมอ
โอ้ว่ะเขาไม่โหลดอ่ะ เออลืม คนเยอะอะ
ใช่เหมือนมันไม่ได้ใส่ มันไม่มีข้อมูลลงทะเบียนเนี่ย
นี้เราก็เข้ามาตรงหอประชุมแล้วนะคะ แล้วก็รับบัตรคิวกรอกประวัติให้เรียบร้อย แล้วก็ไปนั่งรอเรียกชื่อ รอฉีดยาค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรอเรียกชื่อนะคะ รอแป๊บเดียวไม่นานเลยทุกคน
ไม่พอดี
ทีชนรัตนธรรม ทีมานี่ลูก นัสรินแซ่จะอ่ำนภัสเฉลยสุข
และแล้วก็เป็นชื่อเราแล้วค่ะทุกคน
สุนิยามุ่งหมาย
ตอนนี้เราก็เดินไปที่โต๊ะพี่พยาบาลนะคะ
มนทายอดยิ่ง
พี่พยาบาลพูดดีมาก โรงพยาบาลนวมินทร์
ไม่มีค่ะ
9
ใช่
เรวดี
นับให้หนูก่อนนะอะไรนะนับให้หนูก่อนนะ
เรวดีเพื่ออะไร เพื่อกา
ไม่ต้องนับดีกว่าไม่ต้องนับดีกว่า หนูขอลายมาลายนะ ได้ ลายมาลายนี้นะใช่
จินตนาชวนางกูล
นั่งสบายสบายไม่ต้องเกร็งนะคะแบบ
แหละเก่งมากเลย หลังฉีดเสร็จถ้ากลับไปบ้านอาจจะมีปวดเมื่อยอ่อนเพลียได้นะ
อนุภาเลิศนิพโยธิน
ถ้าเรามีอาการเรากินยาพารานอนพักผ่อนได้เลยนะคะ
อุ้ยไม่เจ็บเลย
เจ็บไหม ไม่เจ็บ เก่งมากเดี๋ยวเสร็จแล้วหนูไม่ต้องสังเกตอาการ 30 นาที
พรณชา ณสุวรรณ
หนูไปด้านนู้นเลย ขอบคุณค่ะ
นี่ มึงกูอะผิดคาดมากเลยตอนแรกนึกว่าจะเจ็บมาก
ไม่เจ็บเลยกูปวดอะมันตุ้มมากเลยตอนเนี้ย
แต่กูไม่เจ็บเลยอะ
กูเจ็บอะแล้ว กูบอกว่า
ไหนขอดูหน่อยลาย
กู จะร้องไห้แล้วนะเนี่ยเหี้ยแบบเฮ้ย
เฮ้ยเราแก๊งเดียวกัน
เดี๋ยวกู
หลังจากฉีดเสร็จนะคะ ก็ไปนั่งรอดูอาการประมาณ 30 นาที แล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลย ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 8 ชั่วโมงก็ไม่มีอาการอะไรเลย นอกจากปวดแขนบ้างนิดหน่อย เอาจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้ฉีดก็แนะนำว่าไปฉีดเถอะทุกคน เราจะได้มาใช้ชีวิตกันอย่างปกติ เพราะว่าตอนนี้เรียนออนไลน์มันไม่โอเคแล้วอะมันไม่ไหว มันไม่รู้เรื่องแล้วแม่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทางเพจที่เราแปะด้านล่างได้เลย